ท้ายหน่อยดูท้ายหน่อยไปเลยโล่งเลยโล่งเลย
นะ
โล่งยาวโล่งยาวถึงปีหน้าเลยลูกพี่
อะไร
โอ้
โอ้
ย
ย
ว้าว
อะไรเนี่ย
พาน้าแมนไปกินข้าว
เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย
เดี๋ยว พากูมากินข้าวแต่กูไม่อยากกิน
โอ้ดูท่านั่งกูอย่างลำบากยิบหายเลย เฮ้ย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 ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่กลางถนนเลยพี่ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยใช่ไหม
ว้า ว
โอ้ยแต่ละที่ละแต่ละที่เฮ้ย
ไม่น่าพากูมากินข้าวด้วยเลยบอกตรงไอ้เหี้ย โอ้ย
หลวง
อะไรเนี่ย
หลวงพี่หลวงพี่จะเลี้ยวได้ไหมครับ
ได้
นี่พากูไปแดกข้าวนะครับ ไม่มีอะไรพามากินแล้วเหรอ
อ่าน้าแมนบอกว่าไม่ตะโบอะไรไม่ได้กินข้าวกินน้ำสักทีไงใช่ป่ะพี่เอก
อะไรนะ
ว่าพี่เอกกับน้าแมนบอกว่ามาให้เอกตะโบอะไรไม่ไม่เคยพามากินข้าวเลยก็พามากินข้าวได้ไง
พามากินได้แต่ไม่ใช่แบบนี้
อะไรของเขาไม่รู้อะ
ดูมาโอ้โห
แล้วบอกว่าจองรถรถเอารถสไลด์มาส่ง
ร้านอาหารร้านอาหารร้านอาหารครัวการครัวกาญจนา
จองรถมาใหม่ ไหนไหน
กลัวการจะหนา
โอ้กาญจนา โอ้เข้าไปที่ร้านไม่แตกตื่นใจหาเลยเหรอวะเนี่ย
โอ้ยตายหาแล้ว
โอ้แล้วดูดินั่งกันมาตั้งแต่ร้านเอ๋เทอร์โบนี่แม่งนั่งมาเป็นโหห้าสิบโลแล้วมั้งเนี่ย เลี้ยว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 
เลี้ยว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 
อะไรเนี่ย เดี๋ยว
โอ้อะไรวะเนี่ย
อ้า ว เอาแล้วจะถึงแล้ว
จะได้กินข้าวไหมเนี่ย
จะถึงแล้วพี่ใจเย็น
โอ้อะไรวะ
โอ้ย ชิบหาย
รถวิ่งเจ็ดขับกินข้าวได้นะ
อะไรนะ
รถวิ่งเจ็ดรถรถรถวิ่งเจ็ดวิขับกินข้าวได้
กูไม่มาแล้ว มารอบนึงไม่มาอีกแล้ว
ไม่มาหรอก
โอ้โหร้อนจะตาย
อะไร
แล้วบอกว่าแอร์เย็นเพลงเพราะ
ไอเด็ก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 ขับรถไปไหน
โอ้อะไรวะเนี่ย เอาลงลงลงกันเป็นแถวเลยคราวนี้ยังแบบ อ๋อยกโต๊ะหลบเลยเอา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 
อ่า
โอ้
เอาเอาเอา โอ้ยดูคนดูคนในร้านคนในร้าน เฮ้ยเอาเข้าไปเลยเฮ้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 ย
พอแล้วพอพอ
เฮ้ยเฮ้ย
พอ ไป เดี๋ยว
เฮ้ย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 ขับไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหนี่นี่แม่งขับเข้ามาในร้านเขาเลยเหรอวะ
โอ้โห
กูตายแล้ว
โอ้ยกูว่ากูหนักแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอากูออกหน่อยเดี๋ยวดิเอากูออกหน่อย
เดี๋ยว เอาเอา
เดี๋ยวขาขา
เอา เอาเอา
แป๊บนึงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 พี่ไม่ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว เอ๋เทอร์โบเดี๋ยวมากินไก่ไหมเนี่ยมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดึงดึงมา เอารถมามากินข้าวแล้วเนี่ย
ใช่อ้าวก็พี่บอกว่ามาที่อู่ไม่ได้ไม่ได้กินข้าวไง
เอ๋เทอร์โบรอบหน้า เอาตรงนะ ห้าพันสามร้อย user ที่ดูอยู่ไม่ต้องทำตามนะฮะหรือว่าอู่ไหนได้ชวนผมกินข้าวไม่ต้องชวนนะฮะ
อ้าว
โอ้ยกินกันขนาดนี้
โอ้โหนี่นี่จากกี่กิโลเนี่ยจาก อ่าหน้าบิ๊กซี บางกะแพงแสน ยี่ ยี่ห้าโล
ยี่ห้าโลโอ้ยเติมน้ำแข็งกันกี่รอบเลยโอ้ย
อ้าวรถวิ่งเจ็ดวิ รถวิ่ง
บ้าไปแล้ว
อ้าวรถวิ่งเจ็ดวิขับกินข้าวได้ด้วยเป็นไง อ่า
ไม่ใช่ไอ้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเจ็ดวิกับกินข้าวเว้ยเมื่อกี้ที่ผมแม่งไปนั่งอยู่ข้างในไง
ทำไม
ไม่หรอก
เออ
แล้วไอ้ที่กูเกลียดกว่า บอก รถรถระดับพันม้านู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายโอ้โห
ถลอกปอกเปิกหมดเลยชีวิตเกเหี้ยเอ
อ้าว
้ย
ก็ที่บอกแล้วไงว่า เพิ่งสั่งรถมาใหม่ไง
ไม่แล้วดูดิแม่งพุ่งเข้ามาในร้านเขาดู ดูก็ทำเนี่ยพุ่งเข้ามาในร้านเขาดู
นี่นี่นี่เดี๋ยว นี่ก๊อปปี้กูเลยนะเนี่ย
นี่นี่
เอ้าเหมือนหม่อมมาก
พุ่งพุ่งเข้าไปในร้านหม่อมถนัดแดกอะ
ระดับมากเยี่ยม
จำมา
เยี่ยม
อ๋อเออใช่
อุ้ย
กูบอกตรงนะว่าไอ้เหี้ยแบบ เออ ถ้าอู่ไหนจะเชิญพวกเราไปกินข้าวไม่ต้องนะ
ไม่ถ้าทำอย่างนี้ไม่ควรไง
เออ
ทำตัวอย่างที่ไม่ดีให้คนอื่นเขาอยู่ตรงกลางนั่งอยู่ตรงกลาง นี่จริงๆกูขี่มาจริงๆนะกูไม่ได้มกเลยอ่ะ
ดูดูตัวตัวมันแผลบเลย
เป็นไง ไม่ใช่ช่างแอร์เขาบอกให้มาเติมน้ำยาแอร์แล้วเขาเขาไม่ว่าเขาไม่ว่า
ช่างแอร์ เปิดเครื่องไหมเปิดเครื่องดูไหมว่าช่างแอร์เนี่ย กี่ม้านะกี่ม้านะ
พันม้า
พันม้าอ่ะ
เหนื่อย ไม่ใช่เอ้ยกูเหนื่อย
เอารถพันม้ามากินข้าว
ไม่สลับกันมั่วหน่อยเนี่ย ไม่ไม่อันนี้ผมเก็บมาเก็บ ตอนลงลงรถอ่ะนะ
โอ้โห
เป็นไง
โอ้โห
แน่นอนไหม
เป็นไงกูบอกแล้วคนดูนะไม่ต้องพูดถึงอ่ะแม่งด่ากันเละแล้วมั้งเนี่ย
เอาไหมอ่ะ
โอ้ย ชิบหายแล้วยังไง แต่ถ้าอยากดูเต็มๆไปดู
คลิปในคลิปคลิปใหม่ของพวกเรา
ใน
รอชมเอาแล้วไปพนมนะ
อ่ะ
ไปก็ไม่ได้วิ่งกันไม่ได้แข่งกันวันนี้มากะแบบ ชวนมากินข้าวกันเฉยๆสรุปสุดท้ายกูนั่งทำคลิปเฉยเลยว่ะทำได้ไงไม่รู้ยังงงเลยมาได้ไงดีกว่าเนี่ย
แต่กูบอกตรงนะร้านนี้เขาโคตรสุภาพเลยคนมี
เป็นไง ร้านบรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีริมน้ำด้วย
เออใช่ริมน้ำด้วย
เขามีแต่คนสุภาพนั่งด้วยล่ะ
แล้วเจอคนพวกเราอ่ะ
ใช่
ถอยถอยตั้งแต่วิ่งเข้ามาแล้ว
สุ ชิบหายเอาเป็นว่าที่ชมอยู่ ห้าพัน กว่า user เนี่ยฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ
เออ
เอกเอ้ยถ้าอยากดูเต็มไปดูในโซทักเนี่ย
ในคลิปเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวไปปล่อย
โอ้โหบอกเลยมึงไม่ต้องชวนกูแล้วนะน้าแมน
แล้วคลิปไม่มีตัดต่อด้วย
น้าแมน พี่เอชวนกินข้าวกินข้าวกินข้าวได้
บอกไงบอกแดกยังไงให้โลกจำ
นี่กูขาสั่นเลยเนี่ย
โลกจำไม่ว่าเนี่ยจะโดน
นี่ไม่ใช่ที่ที่พามากินคือร้านเนี้ยกับข้าวอร่อยมาก
อ๋อกับข้าวอร่อย
ครัวกาญจนาเนี่ยนะ
ใช่ครัวกาญจนาอร่อยมาก
ไม่เชื่อเดี๋ยวลองกิน
เออไปไปไป
ลองกินต้องลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะโต๊ะโต๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาทางไหนวะ
แต่แต่บรรยากาศดีเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันให้ดูบรรยากาศนี่
นี่นี่นี่ มันมีสองที่
นี่นี่โอ้โหริมน้ำโอ้โห โอ้โห
โต๊ะด้านไหนครับ
สุดยอด
เออนู่นดีกว่าอ่าพี่แมนโต๊ะไหน
โต๊ะไหนก็ได้ครับ
นู่นมา
ได้หมดได้หมด
นู่นดีกว่านู่นก็ได้ นู่นก็ได้
โอ้โหนี่เอามาจริงนะเนี่ย
ยังไง
เพื่อนๆนะฝากกดแชร์ด้วยนะฮะ โอ้โหสุดจริง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับกลับเรากลับคันนี้
สุดจริงอะไร อะไรนะ
กลับเดี๋ยวกลับคันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเอก เอก
นี่
กูลืมถามกลับไง
นี่คันนี้ไงคนละคัน
กลับอะไรหมายถึง
กลับกลับ
นี่ไง
กลับบ้านอ่ะ
กลับบ้านนี่ไง
เนี่ยจะเอาฮาไปไหนเอางี้ เดี๋ยวพี่แมนไปกับหูตัวเปียกอะไรเนี่ยตัวแม่งโคตร
เออ
<laughs> ตัวโอ้ยเหี้ยร้อนขนาดนี้
แฉะเลยอะไรวะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวไปกับพี่เอ๋แล้วกันเดี๋ยวผมกลับกับทีมงาน
เอ้า เอาแล้วทิ้งกันแล้วก็บอกว่ารักกันแล้วแล้วก็บอกพวกกันดู
รัก
คำว่าพวกสะกดยังไงนะ
เออเขาก็ไง
ฮะ
คำว่าพวกสะกดยังไงนะ
เรื่องกู
<laughs> เพราะเพราะว่าโอ้โห
ไหนตรงไหนเขานั่งไหมล่ะ
นั่นนั่น
นี่พันม้าทำอะไรมั่งบอกก่อนนิด
คุยกันเลยคุยกัน
ก็มีลูกก้านข้อ เอ็ม ไอ เอ็กซ์
ลูกก้านข้อ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์
ใช่แล้วก็หัวฉีดพงศักดิ์ดีเซลปั๊มดีเซล
อ่า
กล่อง ecu=shop
กล่อง ecu=shop
ใช่จูนใบใบหมัด
จุงใบหมัด
ใช่ครับแคมซิ่งเอเทอร์โบ
โอ้โห แคมซิ่งเอเทอร์โบ
เอ่อช่วงล่างป่าแดงมาเตอร์ครับผม
ป่าแดง torque เท่าไหร่
torque อ่าพันแปดร้อยหกสิบห้า
พันแปดร้อยหกสิบห้า
ม้าหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก
เวลาที่ส่ง
เอ่อเมื่อคืนวันเสาร์วิ่งได้แชมป์ไปวิ่ง เจ็ดจุดเจ็ด ออกตัว หนึ่งจุดศูนย์เก้า
หนึ่งจุดศูนย์เก้า
ใช่ครับ
บ้าเกือบเกือบแล้วนะอีกนิดเดียว
ใช่นิดเดียว
โอ้โห
แต่ว่า
ความเร็วปลายเข้าเส้นอ่ะ
ความเร็วปลายเขาเส้นยังไม่ได้ดูในฐานสลิปเท่าไหร่นะสองร้อยเท่าไหร่ไม่รู้สองร้อยสองร้อย
แต่เอาเอาตรงๆนะ
ครับ
ตัวใครตัวมันนะขากลับเนี่ย
อ้าวว่าขับขับว่าจะซัดตึงซัดตึงไง
ซัดตึงบ้าอะไรซัดกันคนเดียวแล้วกันโอ้โหเทอร์โบ boost เท่าไหร่อ่ะ
บูทอยู่ร้อยปอนด์
ร้อยปอนด์เนี่ย
ใช่ครับ
โหสุดยอด
เป็นไง ก็ งานอิสุสนาม ที่สาม
อ่ะฮะ
อ่าสนามที่สามเจอกัน
ที่สามโอ้โห
อ่ะ
เกียร์ซิ่ง
เกียร์ซิ่งรุ่นบัวใหญ่เกียร์ซิ่ง
ขี่กันขับกันมานะก็ขอบคุณนะฮะ ทีหลังไม่ต้องก็ได้นะจะชวนมากินข้าวแบบเนี้ย โอ้โหชิบหายโอ้โหดูยางหลังครับสามสี่
สามสี่ขอบสิบหก
ขอบสิบหก
ฮูซีเออร์
โอ้โห
เออ
เดี๋ยวนะถ้าเดินมาจากตรงนี้ สวัสดีครับเอ่อลูกค้าเชิญเข้ามา ทานอาหารฮะโอ้โหลูกค้าบอกเดี๋ยวขอจอดรถในร้านหน่อยฮะจอดจอดร่มๆหน่อยฮะ พอจอดร่มๆปั๊บเดินมาดูโอ้โหพร้อมร่ม
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้ใครดึงล่มเนี่ย
ไอเอก
น่ะ
เพลงเพราะ
ทำไม
ลิขสิทธิ์เข้าเถอะเราเข้าเลยสาธุลิขสิทธิ์เข้า
จริงเหรอขึ้นแล้วเหรอ มันขึ้นเหรอ
เออ ของพี่อ่ะ
ชิปหายแล้วโอเคงั้นขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ
เอ้าเอ๊ะมันไปง่ายงั้นแล้ววะ
เออ
เหรอ
ลิขสิทธิ์เข้าไง
ก็เพลงดีไง
อ๋อเออไปแล้วไปแล้วไปจบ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 
เออ เหรอเอาลิปสติกเข้าเหรอ
จบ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 
เหรอ